Shanling UA5 หางหนูตัวใหม่ล่าสุดในซีรีส์ UA เป็นหางหนูระดับเรือธงที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยคำนึงถึงความกระทัดรัดและฟังก์ชันที่สมบูรณ์ UA5 เป็นตัวแรกที่มีหน้าจอ OLED Monochromatic ขนาด 1.44 นิ้ว โดยจะแสดงรูปแบบของเสียง ระดับเสียง และข้อมูลอื่น ๆ ช่วยให้ตั้งค่าได้โดยตรงบน UA5 โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งแอปในมือถือ มีวงล้อมปรับระดับเสียง สามารถควบคุมเสียงได้อิสระ และยังทำหน้าที่เป็นเมนูนำทาง Shanling UA5 ใช้ชิป DAC ระดับเรือธงอย่าง ES9038Q2M ถึง 2 ตัว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการถอดรหัส และปรับปรุงรายละเอียดของเสียง โดย UA5 จะแตกต่างจากหางหนูทั่วไป ด้วยเทคโนโลยี DAC ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Shanling รองรับ PCM สูงสุดถึง 32 บิต 368 กิโลเฮิรตซ์ รองรับ DSD 512 ได้อย่างมีเสถียรภาพ ใช้ชิป MRE 6863ถึง2ตัวเพื่อเพิ่มกำลังขับ ใช้ชิป CT7601 สำหรับควบคุม USB ประสิทธิภาพสูง และใช้พลังงานต่ำ การส่งสัญญาณที่มีมาตรฐานสูง Shanling UA5 ยังมี Crystal Oscillator และ FPGA ที่ Shanling พัฒนาขึ้นมาเอง ซึ่งให้สัญญาณนาฬิกาอิสระที่มีความแม่นยำ การส่งสัญญาณมีความเสถียร การ delay แทบจะเป็นศูนย์ ครอบคลุมการใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง ฟังเพลง หรือเล่นเกม และที่สำคัญ Shanling UA5 ยังให้เสียงที่บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น Shanling UA5 มีการรองรับ Output แบบ SPDIF ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้ โดยตอบสนองความต้องการในการใช้ฟังก์ชันการเล่นสื่อแบบ stream ผ่านการเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ระดับไฮไฟ และด้วยเหตุนี้ Shanling จึงได้เพิ่มฟังก์ชัน Output SPDIF ลงใน UA5 โดยหลังจากเปิด Output SPDIF แล้ว สัญญาณดิจิตอลจะสามารถส่งผ่านแจ็คหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตร และสามารถเชื่อมต่อกับพอร์ตโคแอกเซียลได้ ซึ่งรองรับสูงสุดถึง 24 บิต 192 กิโลเฮิรตซ์ โดยพอร์ตการเชื่อมต่อมีทั้งขนาด 3.5 มิลลิเมตร ให้กำลังขับที่ 137 มิลลิวัตต์ที่ 32 โอห์ม และขนาด 4.4 Balance ให้กำลังขับที่ 211 มิลลิวัตต์ที่ 32 โอห์ม ซึ่งสามารถขับหูฟังแบบต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ข้อบกพร่องที่ใหญ่ของหางหนูคือแหล่งจ่ายไฟที่ไม่เพียงพอ ซึ่งส่งผลให้ไม่เสถียรเท่าที่ควร และส่งผลกระทบให้เสียงแย่ลง และด้วยเหตุนี้ Shanling จึงได้ติดตั้งแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูง ขนาด 220 มิลลิแอมป์ใน UA5 และได้ออกแบบโหมดพลังงานไฮบริด ซึ่งในโหมดไฮบริดนี้ ชิ้นส่วนดิจิตอลเช่น USB Controller และ FPGA ของ UA5 ยังคงใช้พลังงานจาก Output USB ของอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ ในขณะที่ DAC Amp และชิ้นส่วนอื่น ๆ ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมประสิทธิภาพสูงในตัว UA5 โดยพลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมประสิทธิภาพสูง มีข้อดีหลายประการดังนี้ 1. ปรับปรุงเสถียรภาพในการทำงาน ให้การควบคุมที่ดีเยี่ยม และลดเสียงรบกวนต่างๆ 2. ลดการใช้พลังงานจากอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่แบบต่ำพิเศษ เช่นโทรศัพท์มือถือเป็นต้น 3. เมื่อการใช้พลังงานลดลง ทำให้สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ที่หลากหลายได้ ซึ่งปกติแล้วจะไม่สามารถจ่ายไฟได้เพียงพอสำหรับ USB DAC Amp Shanling UA5 ยังมีโหมดมาตรฐาน USB Power ซึ่งแบตเตอรี่จะถูกตัดการเชื่อมต่อโดยสมบูรณ์ และหากทุกส่วนของ UA5 ใช้พลังงานจาก USB จนหมด เมื่อแบตเตอรี่เหลือน้อยเกินไป UA5 จะสลับไปที่โหมดนี้โดยอัตโนมัติ และเปิดการใช้งานฟังก์ชันการชาร์จแบบ stream เมื่อชาร์จแบตเตอรี่จนเต็ม หรือถอดปลั๊ก UA5 แล้ว จะสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดไฮบริดได้ Shanling UA5 มาพร้อมกับสายเชื่อมต่อ Type C to C สายทองแดงความบริสุทธิ์สูง ส่งสัญญาณเสียงที่มีความบริสุทธิ์และมีคุณภาพ Shanling UA5 ไม่เพียงแต่รองรับ Type C เท่านั้น แต่ยังรองรับ Type C to Lightning อีกด้วย ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับระบบปฏิบัติการ Android Windows Mac และ iOS อีกทั้งยังรองรับโหมด UAC 2.0 และ 1.0 สำหรับใช้งานร่วมกับ Nintendo Switch Shanling UA5 ยังมีแอป Addict Player สำหรับการใช้งานตั้งค่า UA5 โดยเฉพาะ ซึ่งสามารถใช้งานกับระบบ Android ได้เท่านั้น โดยสามารถปรับแต่งเสียงได้อย่างอิสระ สลับระบบ DAC เดี่ยวคู่ หรือปรับแต่งเสียงตามสไตล์ที่คุณชื่นชอบ Shanling UA5 มีทั้งหมด 2 สีคือ สีดำและสีแดง โดยมีราคาประมาณ 235 ดอลลาร์สหรัฐ และมีเคสหนังสำหรับ UA5 โดยเฉพาะ มีทั้งหมด 3 สีคือ สีเทา สีดำ และสีน้ำตาล โดยเคสหนังจะไม่แถมอยู่ภายในชุด แต่สามารถซื้อแยกได้ เคสหนังจะมีราคาอยู่ที่ 15 ดอลลาร์สหรัฐ โดย Shanling UA5 มีกำหนดเข้าไทยเร็วๆนี้